เห็นชัดไหม
โอเคสวัสดีจ้า มาตามคำเรียกร้อง จะมาสอนนวดคน คนแก่คนสูงอายุ คนสูงอายุไม่ควรนวด ไม่ควรกด เราใช้วิธีการยืดหรือวิธีการเขี่ยเส้นนะคะ คนแก่ไม่สามารถจะนอนคว่ำได้ อ่า
อันนี้คนแก่
นะ แล้วก็การระบบหายใจอะไรเขา มันก็จะลำบากนิดนึง ใช้มือว่าคนแก่ผู้หญิงผู้ชายนะ เห็นไหมเนี่ย มือวางตามร่องซี่โครง กดตัวตรงๆ แล้วก็เบี่ยงตูดนิดนึง ปล่อย คือใช้โพสิชันของเราให้ให้เป็นการออยู่ให้ได้ นั่งทรงตัวให้ดี ไม่งั้นเราจะเมื่อย วางมือวางเงี้ยตามร่องซี่โครง กด เห็นไหม เบี่ยงตูดนิดนึง องศามือก็เปลี่ยน ใช้วิธีนี้นะคะ แล้วก็นี่ใช้กลวย ใช้วิธียืด เราจะไม่นวดนะคนแก่ เราจะใช้วิธียืด จับ จับตามร่องกล้ามเนื้อ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่คือวิธียืด แถวนี้เป็นซี่โครง ข้างในซี่โครงก็จะเป็นปอด เป็นกระบังลม เพราะฉะนั้นถ้าแถวนี้โล่งเขาหายใจสบายเนี่ยประมาณนี้นะคะ เรื่องนวดท้องก็หาดูคลิปหลัง อ่ะ ทีนี้มาดูขา คนสูงอายุ อย่ากด อย่านวด ให้ใช้วิธีเกี่ยวเส้น อย่านะ อ่ะ เออ นี่แหละ นั่งให้ได้ นั่งประมาณอย่างนี้ก็ได้ นั่ง นั่งตัว โอ้ย พุงออก ใช้วิธีเกี่ยวเส้นเหมือนกัน ตามร่องกล้ามเนื้อ เราจะไม่กดลงกล้ามเนื้อนะ จับ แล้วก็ยืด แค่เนี้ย เนี่ย ทุก ทุก ทุกที่เราจะไม่นวด เราจะไม่กด เราจะใช้วิธีเกี่ยว แล้วก็ยืด ลองไปฝึก ฝึกดูนะคะ แล้วก็แถวนี้ เขาเรียกอะไรนะ หัวตะขาบ กระดูก กระดูกเชิงกรานนะ แถวขาหนีบเลยพวกเนี้ย ท่อนล่างเหมือนกัน เห็นไหมมือวาง อันนี้กระดูกเชิงกรานนะ แล้วก็อันนี้วาง กดลงไปแล้วก็ยืดเบี่ยงตัวนิดนึง แค่นี้แหละ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ อืม
เจ็บไม่เจ็บเบา
ไม่อืม เบา แต่มันจะโล่ง
อืม
นี่คือวิธีการนวดผู้สูงอายุ เนี่ยวางลงตรงๆ แล้วก็ ลงน้ำหนักนิดนึง นิ่งไว้ แล้วก็แค่บิดตัวมา กล้ามเนื้อมันก็จะยืดออกจากเชิง เอ่อ กระดูก พวกนี้ก็เหมือนกันตามกล้ามเนื้อ วาง นี้แล้วก็ ยืด วาง ยืด มือเราจะไปอยู่ตรงร่องกล้ามเนื้อพอดี นี่คือเล็กเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เอามาแบ่งปันกันสำหรับคนที่ดูแลผู้สูงอายุไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ